โดยศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศตำรวจภูธรภาคสองค่ะเขาก็ได้บุกรวบกองถ่ายหนังสยิวนะคะอ้างพิษโควิดค่ะจำใจทำแลกค่าจ้างเพียงวันละ หนึ่งพัน บาทค่ะ พลตำรวจตรีชัยพจน์สุวรรณรักษ์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะซึ่งก็เป็นตำรวจภูธรภาคสองนะคะได้มีการนำกำลังเจ้าหน้าที่พร้อมนำหมายจับและหมายค้นเข้าตรวจสอบที่บ้านเลขที่ สามร้อยแปดสิบทับห้าสิบสี่ หมู่บ้านเดอะแกลเลอรี่ซอยจอมเทียน แปด ถนนจอมเทียนสายสองค่ะหลังจากที่ได้เบาะแสของกลุ่มผู้กระทำผิดนะคะทางเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะก่อนที่จะควบคุมตัวผู้กระทำผิดได้ทั้งหมด ห้า รายด้วยกันเป็นคนไทย สี่ รายชาวต่างประเทศสัญชาติจีน หนึ่ง รายค่ะโดยก่อนจับกุมนะคะสืบเนื่องมาจากทางเจ้าหน้าที่ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศทราบว่ามีกลุ่มคนไทยลักลอบถ่ายทำหนังลามกอนาจารเผยแพร่ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ ส่งต่อไปยังแอปพลิเคชันของประเทศจีนค่ะซึ่งหนึ่งในผู้กระทำผิดนี้เคยกระทำความผิดซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ขออนุมัติหมายจับจากศาลจังหวัดพัทยาฐานกระทำความผิดร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลจากคอมพิวเตอร์ใดๆมีลักษณะอันลามกและข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้นประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้เจ้าหน้าที่จึงได้แกะรอยจนกระทั่งได้เบาะแสนะคะว่ากลุ่มผู้กระทำความผิดกำลังยกกองถ่ายมาถ่ายทำอยู่ในบ้านหลังดังกล่าวเลยค่ะก็ได้ขออนุมัติหมายค้นเข้าตรวจสอบพบว่ากำลังร่วมเพศและบันทึกภาพยนตร์กันอย่างโจ๋งครึ่มเลยนะคะเมื่อเห็นเจ้าหน้าที่ก็ตกใจแล้วก็หยุดพฤติกรรมสยิวในทันทีค่ะเบื้องต้นค่ะทั้งหมดให้การรับสารภาพโดยอ้างถึงสาเหตุที่จำใจต้องทำเนื่องมาจากปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะก็มีผลกระทบให้ตกงานขาดรายได้มาจุนเจือครอบครัวโดยในการถ่ายทำจะได้รับเงินค่าตอบแทนจากชาวจีนวันละ หนึ่งพัน บาทแต่อย่างไรก็ตามนะคะก็แจ้งข้อกล่าวหาฐานกระทำความผิดร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆมีลักษณะอันเป็นลามกและข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้นๆประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้ส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองพัทยาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ